โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีสำรองรูปภาพสำรองวิดีโอไว้ใน Google Photo กันนะครับสำหรับใครที่ชอบถ่ายรูปถ่ายวิดีโอไว้ในโทรศัพท์มือถือเยอะๆนะครับ มันจะกินพื้นที่หน่วยความจำของมือถือ ผลที่ตามมาก็คือความจำเต็มนั่นเองนะครับทำให้มือถือช้าอืดค้างตามมาด้วยนะครับผม คลิปนี้ผมจึงขอแนะนำ Google Photo มาช่วยเก็บรูปภาพ เก็บวิดีโอไปไว้ในคลาวด์ของ Google ซึ่ง Google Photo เนี่ยมีพื้นที่เก็บข้อมูลฟรีถึง สิบห้า กิกะไบต์เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานพร้อมกันได้เลยครับ ก่อนอื่นให้เราไปโหลดแอปพลิเคชัน Photo มาก่อนนะครับ ปกติแอป Google Photo จะมาพร้อมกับเครื่องเลยนะครับ ถ้าไม่มีนะครับก็ให้เราไปที่ Play Store ครับ จากนั้นก็พิมพ์ค้นหา Photo อ่าแอปนี้นะครับ ถ้ายังไม่ได้ติดตั้งก็กดติดตั้งไปนะครับ แต่ถ้ามันขึ้นให้อัปเดตแบบนี้ก็ให้เราอัปเดตไปนะครับ พอติดตั้งเสร็จก็ให้เรากดเปิดไปครับ ต่อมาเราก็เลือกอีเมลตรงนี้ ถ้าหากว่าเรามีหลายอีเมล ก็แนะนำให้เลือกเป็นอีเมลหลักจะดีที่สุดนะครับ ในข้อสำรองรูปและวิดีโออัตโนมัติตรงนี้ก็ให้เรากดปิดไปนะครับ ถ้าเราเปิดเนี่ยมันจะสำรองรูปและวิดีโอทั้งหมดในเครื่องเลยนะครับ เวลาที่เราถ่ายรูปหรือวิดีโอเสร็จ มันก็จะสำรองอัตโนมัติทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นให้เราปิดไว้ดีกว่านะครับ แล้วเราค่อยมาสำรองรูปที่เราต้องการจะสำรองทีหลังนะครับผม เสร็จแล้วให้เรากดดำเนินการต่อโดยไม่สำรองข้อมูลนะครับ ต่อมาในหน้านี้นะครับ จะมีการแนะนำสมัครสมาชิกนะครับ ถ้าเราต้องการสมัครเราก็กดสมัครไป แต่เราก็จะได้พื้นที่เก็บข้อมูลเพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อย กิกะไบต์เลยนะครับ ภายใน สอง เดือนแรกก็จะประมาณ สิบเจ็ด บาทต่อเดือนนะครับ พอผ่าน สอง เดือนไปก็ เจ็ดสิบ บาทต่อเดือนนะครับ แต่ถ้าเราไม่ต้องการสมัคร เราต้องการใช้ฟรีนะครับ ก็ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างครับ จากนั้นเราก็มาติ๊กเลือกหัวข้อไม่มีการสมัครใช้บริการ ก็คือใช้ฟรี สิบห้า กิกะไบต์นะครับ เสร็จแล้วให้เรากดดำเนินการต่อโดยไม่สมัครใช้บริการครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็พร้อมสำรองรูปภาพ สำรองวิดีโอได้เลยนะครับ รูปภาพกับวิดีโอที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นรูปที่อยู่ในเครื่องยังไม่ได้สำรองนะครับ ทีนี้วิธีสำรองนะครับ ให้เราไปที่คลังรูปภาพแกลเลอรี่ในมือถือนะครับ สมมุติผมจะสำรองรูปน้องโอล่าสุดหล่อของเรานะครับ ก็ให้เราแตะที่รูปภาพหรือวิดีโอค้างไว้นะครับ เพื่อนๆต้องการสำรองกี่รูปก็ติ๊กไปนะครับผม เสร็จแล้วให้เรามากดแชร์ด้านล่างซ้ายตรงนี้ครับ จากนั้นให้เราเลื่อนหาแอป Photo ครับ เจอแล้วให้เรากดอัปโหลดไปที่ Photo ครับ จากนั้นกดอัปโหลดด้านล่างขวาตรงนี้ครับ สำรองเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เราไปดูที่ Photo ครับ สำหรับรูปภาพหรือวิดีโอที่สำรองแล้วนะครับ มันจะมีสัญลักษณ์ที่คล้ายๆกับเมฆ มีเครื่องหมายติ๊กถูกแบบนี้ แสดงว่าได้สำรองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ถ้ารูปไหนไม่มีแสดงว่ายังไม่ได้สำรองนะครับ ก็ดูง่ายๆนะครับ พอเราสำรองเสร็จแล้วนะครับ รูปที่อยู่ในแกลเลอรี่เราสามารถลบออกได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปวิดีโอต่างๆ ที่เราถ่ายไว้ ถ้าหากว่าเราได้สำรองไว้แล้วเนี่ย เราก็ลบออกได้เลยนะครับผม เพื่อเพิ่มหน่วยความจำให้กับมือถือของเรานะครับ พอเราลบไปแล้วรูปที่เราสำรองไว้ใน Photo ก็จะไม่หายไปนะครับ เมื่อไหร่ที่เราต้องการอยากจะเอามาใช้ เราก็กดดาวน์โหลดออกมาไว้ในแกลเลอรี่ได้นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ อ่าผมจะลบก่อน ลบเรียบร้อยครับ ทีนี้ไปดูที่ Photo กันนะครับ ว่าจะหายหรือเปล่า เนี่ยนะครับ ยังไม่หายนะครับผม ทีนี้ถ้าเราอยากจะเอารูปหรือวิดีโอออกมาไว้ในแกลเลอรี่จะทำยังไง ก็ง่ายๆนะครับผม ก็ให้เรากดดูรูปหรือวิดีโอก่อนนะครับ จากนั้นกดไปที่จุดสามจุดด้านบนขวาตรงนี้ครับ แล้วจะมีคำว่าดาวน์โหลดตรงนี้ ให้เรากดดาวน์โหลดได้เลยครับ เท่านี้รูปและวิดีโอก็จะถูกดาวน์โหลดไปยังแกลเลอรี่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ส่วนรูปและวิดีโอใน Photo นะครับ เราสามารถกดแชร์ให้เพื่อนๆของเราผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ Facebook Messenger แล้วก็ผ่านแอปอื่นๆที่รองรับได้อีกด้วยนะครับ โอเคนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีใช้งาน Google Photo นะครับ ใช้งานง่ายนะครับผม ในส่วนฟังก์ชันอื่นๆก็ไม่มีอะไรนะครับ เพื่อนๆก็ลองโหลดมาใช้งานกันดูนะครับ โอเคครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ